คุณหญิงค่ะ ประสบการณ์เลยค่ะให้น้องดูโทรศัพท์ตั้งแต่ยังไม่ถึงขวบผลสุดท้ายจนน้อง6 ขวบน้องยังไม่ค่อยพูดเลยบางทีน้องจะพูดก็ยังไม่เข้าใจและไม่รู้เรื่องเลยค่ะถ้าย้อนกลับไปได้แม่จะไม่ให้น้องจับเลยใช่ใช่นะคะเราย้อนกลับไปไม่ได้เนาะเราไม่รู้จริงๆตอนนั้นน่ะเราเห็นเรายังชอบเลยเด็กโอ้ดูสิตั้งใจดูเดี๋ยวลูกก็ต้องเก่งภาษาอังกฤษแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยเด็กบางคนอ่ะพูดภาษาอังกฤษได้ก่อนภาษาไทยอีกนะคะเพราะฉะนั้นเรามาเปรียบเทียบกันสิว่าเวลาใครให้มากกว่า ถ้าคุณพ่อคุณแม่พูดไทยแต่ลูกพูดภาษาอังกฤษได้แสดงว่า YouTube เลี้ยงลูกให้เราอยู่หรอนะคะเนาะตอนเราปรับแก้ไม่ได้เราก็แก้ตอนนี้แล้วถ้า บ้านไหนนะใครเห็นเด็กๆใครเห็นญาติญาติเพื่อนๆอะไรเหล่านี้ ให้เด็กๆดูทีวีนั่งดูแบบจริงจังตั้งแต่เล็กเลยอ่ะบางบ้านยังไม่ถึง 2-3 เดือนให้ดูแล้วอุ้ยครูแหม่มเห็นแล้วแบบขนลุกแบบขนลุกชีดเลยนะคือเรากลัวพอเรารู้เรากลัวมากกลัวจริงๆ แต่ว่าก็ได้แค่บอกว่าดูเยอะไม่ดีนะเดี๋ยวแบบมันมีผลต่อระบบสมองระบบประสาทพื้นฐานเด็กเรียนรู้ไม่ได้เดี๋ยวน้องพูดไม่ได้นะเดี๋ยวพัฒนาการช้านะอะไรเงี้ยพูดได้แค่นี้ บางครั้งไปก็เห็นอีก บางครั้งไปก็เห็นอีกเราก็แบบ จะทำยังไงดีอ่ะ มันแก้ไม่ได้อ่ะคือเราแก้ไขไม่ได้เนาะก็ได้แต่บอกว่าเล่นด้วยเยอะๆนะคุยด้วยเยอะๆนะพาไปวิ่งเล่นเดินเล่นด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะมันต้องสมดุลถ้าให้เด็กเรียนรู้จาก ทีวีอย่างเดียวจะเป็นเรื่องยากมากเป็นกำลังใจให้แม่หญิงนะคะอย่างน้อยน้องก็สามารถปรับพัฒนาการได้เรื่อยๆเนาะคุณแม่เนาะ
สำหรับบ้านไหนที่ลูกพูดช้านะคะ ครูแหม่มยังมีอีบุ๊กไว้ให้บริการค่ะ ในอีบุ๊กจะมีหัวข้อสำคัญตั้งแต่ทำไมลูกไม่สบตาทำไมลูกถึงเป่าลมไม่ได้นะคะ วิธีการแก้ไขวิธีการกระตุ้นที่จะให้ลูกพูดได้ ลูกจะสนใจเราและเล่นกับเรายังไง เราจะเข้าหาลูกยังไง ในอีบุ๊กเล่มนั้นมีคำตอบให้ค่ะ เมื่อเราเข้าใจวิธีการนะคะ การเล่นกับลูก การสอนลูกของเราจะง่ายขึ้น และลูกก็อยากทำตาม บ้านไหนดูผ่าน TikTok นะคะ ให้คลิกที่ลิงก์ด้านบนของโปรไฟล์ได้เลยค่ะ บ้านไหนที่ดูผ่าน YouTube คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ตรง description นะคะ จะมีลิงก์ไปที่ Facebook หรือ Line แอดได้เลย อย่าลืมทักมานะคะ สวัสดีค่ะ